เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันข่าววุฒิสภานะคะ ในวันนี้อยู่กับดิฉันดีดีอันธิยาเนติรพีศักดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคุณฟังสามารถติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage วุฒิสภาค่ะ ตลอดจน Facebook Fanpage Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย มาติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภา ตลอดจนประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นทั้งทางสังคมและการเมืองนะคะ คุณผู้ชมคุณฟังคะวันนี้ค่ะเราหยิบยกประเด็นการทำงานของสมาชิกวุฒิสภานะคะในปีนี้ค่ะในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วุฒิสภาร่วมเดินหน้าประเทศไทยอย่างไรบ้างนะคะ เป้าหมายยุทธศาสตร์นั้นถูกกำหนดไปในทิศทางใดบ้างนะคะ เปิดประเด็นเด่นเค้นประเด็นร้อนในช่วงใกล้ชิดสวในวันนี้ รายการของเราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยจากท่านศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยท่านเป็นประธานวุฒิสภา ท่านจะมาร่วมเดินหน้าประเทศไทยผ่านภารกิจของวุฒิสภาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าก่อนที่จะไปรับฟังบทสัมภาษณ์พิเศษจากท่านพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภานะคะดิฉันขออนุญาตหยิบยกข้อมูลจากสยามรัฐออนไลน์นะคะขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐด้วยพาดหัวข่าวว่าท่านพรเพชรนัดประชุมวุฒิสภาหลังปีใหม่เตรียมพิจารณาร่างกฎหมายห้าฉบับนั่นเองค่ะ โดยวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาหรือว่าวิปวุฒิสภา โดยที่ประชุมนะคะได้พิจารณาระเบียบวาระการประชุมวุฒิสภาในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบในวาระที่สาม แล้วเข้าสู่การพิจารณาจำนวน ห้า ฉบับประกอบด้วย หนึ่งร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมฉบับที่พุทธศักราช สอง ค่ะ ร่างพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว สาม ค่ะ ร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน สี่ ค่ะ พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศและวิธีพิจารณาคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศโดยจะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมเพื่อพิจารณาร่างทั้งสี่ฉบับ แล้วก็ห้าค่ะ ร่างพระราชบัญญัติเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า สามวาระโดยมอบหมายให้คณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจไปพิจารณาศึกษาเพื่อให้ข้อสังเกตและให้ข้อเสนอแนะต่อที่ประชุมวุฒิสภาต่อไปนะคะนอกจากนี้ค่ะที่ประชุมยังได้เตรียมการสำหรับการพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการคณะรัฐมนตรี แล้วก็นายพิสิทธิ์ลีอาธรรมนะคะกับคณะเป็นผู้เสนอด้วย ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติรับหลักการในวาระที่หนึ่งแล้ว ร่างดังกล่าวมีสาระสำคัญก็คือการกำหนดให้กองทุนสามารถรับโอนเงินของสมาชิกจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือกองทุนอื่นที่จะตั้งขึ้นตามกฎหมาย และมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นหลักประกันในกรณีการออกจากงานหรือชราภาพได้ โดยกำหนดให้สมาชิกสามารถส่งเงินสะสมเพิ่มขึ้นได้ไม่เกินร้อยละสามสิบของเงินเดือน และเปิดโอกาสให้สมาชิกสามารถเลือกแผนการลงทุนได้หลากหลายขึ้น อีกทั้งกรณีที่สมาชิกถึงแก่ความตาย และผู้มีสิทธิ์รับมรดกของสมาชิกผู้นั้นได้เลือกไว้ก่อนวันที่ผู้นั้นถึงแก่ความตายนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคุณฟังคะอย่างที่เกริ่นไปเมื่อตอนต้นนะคะว่าวันนี้รายการทันข่าววุฒิสภาของเราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะคะจากท่านพรเพชรวิชิตชลชัยค่ะท่านเป็นประธานวุฒิสภานะคะวันนี้ท่านจะมาให้ความรู้กับเราในหัวข้อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วุฒิสภาร่วมเดินหน้าประเทศไทยอย่างไรบ้างนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านเข้าสู่เปิดประเด็นเด่นเข้มประเด็นร้อนในช่วงใกล้ชิดสวเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคุณฟังที่กำลังติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาอยู่ในขณะนี้นะคะวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะคะจากท่านศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยท่านเป็นประธานวุฒิสภานะคะวันนี้ค่ะท่านจะมาให้ความรู้นะคะในหัวข้อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วุฒิสภาร่วมเดินหน้าประเทศไทยอย่างไรบ้างแล้วก็ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยสวัสดีค่ะท่านประธานพรเพชรคะ
สวัสดีครับคุณนันทยาครับสวัสดีครับประชาชนพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
ค่ะ ท่านคะก่อนอื่นเลยอยากให้ท่านได้สรุปภาพรวมการทำงานของวุฒิสภาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาหน่อยค่ะเชิญค่ะ
ครับ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีการประชุมวุฒิสภาทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบสี่ ครั้งนะครับ
ค่ะ
คือก็สัปดาห์ละ สองวันนะครับวันประชุมใหญ่ของวุฒิสภานะครับ
ค่ะ
ก็การปิดปิดวันปิดสมัยประชุม ก็รวมแล้วก็ สี่สิบสี่ ครั้งทั้งปีนะครับ ทีนี้ผลงาน ในการประชุมวุฒิสภาเนี่ยที่สำคัญนะฮะการดำเนินการในวุฒิสภาเนี่ยนะครับ ก็คือการดำเนินงานด้านกฎหมายนะครับ
ค่ะ
พิจารณากฎหมายต่างๆนะครับ ในวุฒิสภานั้นเป็นการ พิจารณากฎหมายที่ได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วเนี่ยนะครับ สิบห้า ฉบับด้วยกันนะครับเป็นกฎหมายที่สำคัญทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ บางฉบับก็ ถูกวุฒิสภาเห็นชอบด้วยกับสภาผู้แทนราษฎรไปสิบฉบับนะครับ
ค่ะ
อีกสี่อีกห้าฉบับก็ มีการแก้ไขเพิ่มเติมและส่งคืนไปยังสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ก็อยู่ระหว่างการตั้ง การพิจารณาของคณะกรรมาธิการร่วมครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เป็น หลักสำคัญของวุฒิสภานะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการอนุมัติพระราชกำหนดจำนวนสามฉบับนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ผ่านสภาผู้แทนราษฎรมาและเราให้ความเห็นชอบทั้งสามฉบับนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมอยากจะเรียน ลักษณะพิเศษอีกครั้งหนึ่งของ วุฒิสภาชุดนี้ซึ่ง จะแตกต่างจากวุฒิสภาที่เราเคยมีก่อนๆนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือ กฎหมาย กำหนดให้ มีการ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติร่วมกัน ในกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศครับ
ค่ะ
หมายความว่ากฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศที่ คณะรัฐมนตรีส่งมา
อืม
แล้ว มีการศึกษากฎหมายนั้นและเห็นว่ากฎหมายนั้น เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการประชุมร่วมกันของ สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะจะยกตัวอย่างที่สำคัญสำคัญนะครับ เช่น กฎหมาย แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ก็ผ่านไปแล้วนะครับเราเราแล้วก็กฎหมายประชามตินะฮะ
อืม
ก็ ผ่านที่ประชุมร่วมของรัฐสภาไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่สำคัญก็คือ กฎหมาย ประมวลกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ก็ก็ผ่านการพิจารณาร่วมกันการพิจารณาร่วมกันก็หมายความว่า เป็นการประชุม ในวาระเดียวกันนะครับไม่ใช่การประชุมกฎหมายที่
ค่ะ
ที่ที่ที่ผมเรียนข้างต้นซึ่งเป็นหลักของวุฒิสภาที่เป็น สภากลั่นกรองกฎหมายนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับปฏิรูปประเทศหรือกฎหมายที่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ก็จะเป็นการประชุมครั้งเดียวนะฮะคือประชุมร่วมกันของรัฐสภาที่ผมได้เรียนแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการ แก้ไข นะครับ ร่างรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนะครับ มีการแก้ไขในหลักการที่สำคัญก็คือ การที่จะ ให้มี จำนวนสส จากบัญชีรายชื่อแตกต่างกันจากฉบับปัจจุบันนะครับ เป็นจำนวนบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน
อืม
นะครับแล้วก็ สภาผู้แทนราษฎร สี่ร้อยคน
อืม
แล้วก็เป็นการใช้บัตรสองใบนะฮะไม่ใช่ใบเดียว
ค่ะ
นับคะแนนทุกบัตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อ เมื่อที่ประชุมร่วมกันของวุฒิสภาออกกฎหมายเช่นนี้ไปแล้วคือแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปแล้ว ขณะนี้ก็ต้องรอ รอกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับก็คือเราอาจจะเรียกว่ากฎหมายลูกนะครับ แต่นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งที่มีบัตรสองใบ
อืม อืม
และที่มีจำนวน สมาชิก โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
จำนวนหนึ่งร้อยคน
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในอยู่ในเป็นสสเขตสี่ร้อยคน
ค่ะ
ซึ่ง ก็ได้ข่าวว่าทางรัฐบาลก็จะเสนอทางพรรคการเมืองก็จะเสนอ
ค่ะ
นะครับร่าง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับ ก็คงได้พิจารณากันใน ในวาระแรกในสมัยประชุมนี้แหละนะครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็ทราบดีใช่ไหมครับว่า มีโควิดเป็นปัญหาสำคัญอยู่เกี่ยวกับการ นัดวันประชุมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็เช่นเดียวกันก็ กฎหมายก็ยังมาไม่ครบถ้วนนะครับแต่ก็คิดว่า
อืม
คงจะมาได้ในเดือนมกราคมนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่ ที่ประชุมร่วมกันของ สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาจะได้พิจารณา ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง นะครับตามแบบใหม่นะครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งก็คงจะรับหลักการก่อนนะตามตามตามสิ่งที่
ค่ะ
เป็นไปตามกลไกของกฎหมาย
ค่ะ
เมื่อรับหลักการไปแล้วเนี่ยก็จะปิดสมัยประชุมในเดือนมีนาคมและเมษายนนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการที่จะพิจารณากฎหมายในวาระสองให้เสร็จนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่ง ซึ่งถ้าพิจารณาวาระสองให้เสร็จก็สามารถที่จะเปิด ประชุมในสมัยวิสามัญได้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เสร็จก็ต้องรอเปิดสมัยประชุม สามัญในเดือนพฤษภาคมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อยากจะเรียน เรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ น่าสนใจของประชาชนนะครับเกี่ยวกับ
อืม
การแก้ไขรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งแบบใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วในส่วนของการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินนะคะท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การติดตามการปฏิรูปที่กำลังจะครบ ห้า ปีแรก ความคืบหน้าในประเด็นนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
คือการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ก็มีมีมี หลักการเดียวกับของเดิม อย่างหนึ่งและมีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หลักการ การควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน วุฒิสภาก็หน้าที่ตาม กฎหมายที่เคยมีมานะครับก็ได้แก่การตั้งกระทู้ถามการเปิดอภิปราย ทั่วไปแต่ไม่สามารถลงมติในเรื่องรับหลักการได้
ค่ะ
การพิจารณา รายงานที่ ที่หน่วยราชการต่างๆส่ง
อืม
มาเพื่อขอรับความเห็นชอบและเพื่อให้ปฏิบัติตามนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ปกติก็มีมีจำนวนกระทู้ถามพอสมควรนะ
ค่ะ
ทั้งปีนี้ผมดูตัวเลขแล้ว
อืม
มีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกระทู้นะครับ
ค่ะ
ที่ที่ถามรัฐบาล ส่วนรายงานนั้นมีมากนะฮะก็
อืม
นับได้หลายสิบหกสิบห้าฉบับนะฮะ
ค่ะ
ของหน่วยงานของของรัฐนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าที่ปกติตาม รัฐธรรมนูญที่เราเคยคุ้นเคยกรณีที่มีสองสภา
อืม ค่ะ
คือสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภานะครับ
ค่ะ
ก็รายงานทุกฉบับก็จะต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎร และก็ต้องผ่านวุฒิสภานะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ผมก็อยากจะพูดเสริมอีกอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าสวก็คือผู้แทนปวงชนชาวไทยนะครับปฏิบัติหน้าที่เพื่อ เพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ก็รัฐธรรมนูญมีบทเฉพาะกาลนะครับที่เราต้องเรียกบทเฉพาะกาล
อืม
คือสวชุดนี้มีบทเฉพาะกาลห้าปีนะครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ผมได้เรียนให้ทราบแล้ว ว่า กฎหมายบางฉบับ เป็นการพิจารณาร่วมกันของ รัฐสภา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือพิจารณาร่วมกันระหว่างสภาผู้แทนราษฎร กับวุฒิสภาร่วมกันไปเลยตั้งกรรมาธิการก็ตั้งกรรมาธิการ
อืม ค่ะ ค่ะ
จากทุกฝ่ายร่วมกันนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็มาถึงเรื่องของ เอ่อการ รายงานเรื่องปฏิรูปประเทศ
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษที่ รัฐธรรมนูญ ในบทเฉพาะกาลนะครับ มอบหมายให้ วุฒิสภาทำหน้าที่ ที่จะดำเนินการ คือ คือการปฏิรูปประเทศ ตาม ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่วุฒิสภาทำอะไร วุฒิสภาก็คือ การที่เราจะตรวจสอบนะ ว่าการปฏิรูปประเทศนั้นไปถึงไหนนะครับ แล้วก็ เราก็จะเร่งรัดแล้วก็ เราเราจะตรวจสอบเสนอแนะและเร่งรัดนะครับตรวจสอบว่ารัฐบาลทำให้เป็นไปตาม
ค่ะ
เป้าหมาย
อืม
ที่ตั้งไว้หรือไม่
อืม
และเสนอแนะรัฐบาล
ค่ะ
ตลอดจนเร่งรัดรัฐบาล
ค่ะ
เมื่อรัฐบาลต้องการปฏิรูปในเรื่องใด
อืม
รัฐบาลก็จะต้อง ดำเนินการ เสนอมาอย่างรัฐสภาในกรณีที่
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งในกรณีที่จำเป็นต้องมีกฎหมายประกอบ
ค่ะ ค่ะ
ของการที่ จะปฏิรูปประเทศนะครับ
อืม
คราวนี้มันก็มีอันหนึ่งที่ข้อหนึ่งที่วุฒิสภา จำเป็นที่ว่าการที่เราจะไปตรวจสอบ
ค่ะ
แผนปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนที่เป็นรัฐบาลเขาก็คงจะต้องตรวจสอบทางหนึ่งแต่ว่า วุฒิสภาเราถือเป็นหน้าที่ว่าการตรวจสอบที่ดีที่สุดก็คือการฟังประชาชนนะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นจึงมีโครงการ วุฒิสภาพบประชาชน
อืมค่ะท่าน
นะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบเพื่อที่จะ นำสิ่งที่รัฐบาลต้องการ
ค่ะ
ไปเผยแพร่ให้ประชาชนนะครับ
ค่ะ
และขณะเดียวกันก็ให้ประชาชนนั้น สนองตอบกลับมาว่าเขาต้องการ อย่างไรที่จะเป็นประโยชน์
ค่ะ
ต่อประชาชนนะครับ
ค่ะ
เราก็มีการ ที่จะตรวจดูว่า ประชาชนต่างๆเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้เสนอแนะต่อรัฐบาลว่าให้ไปให้ถูกทางในเรื่องของการปฏิรูปประเทศ
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ก็มีข้อขัดข้องอยู่บ้างบางประการ
ค่ะ
ตอนแรกๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องตระหนักดีว่า ก็ต้องใช้วิธีการอื่นช่วยเหลือบ้างนะครับเช่น
ค่ะ
การตรวจสอบทางไกลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีการสื่อสารทางไกลขึ้นมา
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ที่จริงก็เริ่มเริ่มจะวางแผนกันที่จะไปพบประชาชนแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่มีแต่มีไอ้ โควิดตัวใหม่เข้ามาอีกนะครับก็เลยทำให้
อืมค่ะ
ชะงักชะงันกันตั้งหลักกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสวจึงถือว่า เราต้องมีวิสัยทัศน์ต้องมี สิ่งที่ เราไม่ใช่ยกขึ้นมาเขียนแม่ขึ้นมาเราจะต้อง
ค่ะ
ฟังได้ติดตามได้
ค่ะ
และรับ มาปฏิบัติให้ได้
ค่ะ
นะรับมาปฏิบัติให้ได้หมายความว่าถึงแม้ว่าเรา เราจะไม่ใช่คนทำเองนะฮะแต่เราก็เสนอแนะไปที่รัฐบาล
ค่ะ อืม
นะฮะเราก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้วเราเราเราไม่ใช่ไปทำแทน
ค่ะ
รัฐบาลนะครับ
ค่ะ
แต่เราต้องเสนอแนะให้รัฐบาล
ค่ะ
ดำเนินการนะครับ
อืม
นี่คือสรุปย่อๆว่าการปฏิรูปประเทศเป็นอย่างไร
ค่ะ
ที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญสวทำอย่างไรนะครับก็สรุปสั้นๆได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ครับ
ท่านคะ โครงการวุฒิสภาพบประชาชนนี้
ครับเชิญครับ
ท่าน ท่านได้มองถึงผลประเมินไหมคะว่า เอ่อ ประชาชนได้รับการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดมากน้อยขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะท่าน หลังจากที่ท่านได้มีการได้เสนอไปยังรัฐบาลแล้วอะค่ะ
ได้ได้รับ ตอบสนองเต็มที่เลยครับเพราะว่า
ค่ะค่ะค่ะ
ประการแรกที่เขาเสนอมาเนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นการ มีทั้งสองรูปแบบนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่าเขาเขาจะ เขาจะทราบปัญหาของเราเกี่ยวกับการที่รัฐบาลจะปฏิรูปประเทศด้านใด
ค่ะ
นะครับจะให้ผลอย่างด้านใดด้านการผลิตจะผลิตอะไรมากน้อยอย่างไรจะมีโครงการช่วยเหลือจำนำข้าวหรือว่าประกันราคาข้าวอย่างไรเนี่ยเรา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรารับฟังประการนี้
อืม
ประการที่สองคือความเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องอื่น
ค่ะ
นะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับแผนปฏิรูปประเทศ
อืม
ก็ นะฮะมันอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะกิจเฉพาะคราวนะฮะที่เขาต้องการเฉพาะใน ในหมู่บ้านเขาในตำบลเขา
ค่ะ
อันนี้เขาก็ฝากมาได้นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ก็ก็ถือว่า นอกจากจะศึกษาเรื่องของการปฏิรูปประเทศตามแผนยุทธศาสตร์ชาติแล้ว
ค่ะ
เราก็สามารถส่งสิ่งเหล่านี้ไป ยังรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ถ้ารัฐบาล เพิกเฉย เราก็มีกลไกนะครับมีกลไกที่จะดำเนินการเช่นตั้งกระทู้ถามนะครับ
ค่ะ
หรือว่า ตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษานะครับเพื่อที่จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา
ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะงานอย่างนี้ก็จะลักษณะคล้ายกันกับสภาผู้แทนราษฎรเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม ท่านคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีนี้ค่ะ ทางวุฒิสภาได้มีกิจกรรมอะไรเด่นๆ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่อยากจะฝากให้ประชาชนติดตามเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อยากที่จะ ให้ประชาชนเนี่ยตระหนัก ถึงการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
และ ควบคู่กันไป กับความเจริญก้าวหน้าของเศรษฐกิจประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ที่ที่ คณะของเราได้พูดถึงกันนะครับ
อืม
นั่นก็คือลดความเหลื่อมล้ำของ ประชากรนะครับ
ค่ะ
คือให้ผลผลิตที่ได้มานั้นเนี่ย ได้กลับไปสู่พี่น้องประชาชน
ค่ะ
เราเราเราไม่ได้เน้นในเรื่อง จี ดี พี อย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ อยากที่จะให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ มีสถานะมีฐานะมีรายได้ ขึ้นมานะครับไม่
ค่ะ
ซึ่ง จากการประเมินของของ วุฒิสภาที่เสนอมาเนี่ยเขาบอกเป็นไปในแนวทางที่ดี
อืม
นะครับว่า จะลดความเหลื่อมล้ำได้ มากขึ้น และถ้าปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับถ้าไม่มีปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยการประเมินจะได้ผลดีมากขึ้นและคิดว่า จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เราพูดถึงกันเสมอนะครับ
ค่ะ
ก็ก็คิดว่าเราคงมุ่งไปในแนวนั้นนะครับ ส่วนอีกแนวหนึ่งนั้นก็คงเป็นเรื่องของ การพัฒนากฎหมาย ให้อยู่ใน ระบอบของ เอ่อ นิติรัฐนิติธรรม
อืม
นะครับนั่นก็คือ การมีกฎหมายที่ สร้าง คุณธรรมสร้าง ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนสร้างความเป็นธรรมความยุติธรรม
ค่ะ
ของกฎหมายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
ก็ข้อนี้ก็คือสรุปเรื่องสั้นๆอย่างนั้นอาจจะเป็นรูปธรรมสักขอโทษอาจจะเป็นนามธรรมไปสักหน่อย แต่ต้องทำนามธรรมเนี่ย
ให้เป็นรูปธรรม <laughs> ได้ค่ะ
ให้เป็นรูปธรรมให้ได้ นะแล้วก็คงคงมีคงมีนักวิชาการมาศึกษาแหละนะครับว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะ ลดการเหลื่อมล้ำได้แค่ไหนเพียงไรคงคงจะมี
อืม อืม
ตัวเลขของนักวิชาการโดยตรงมากกว่าความรู้สึกที่เราพูดกัน
อืม
นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ อยากให้ท่านได้ทิ้งท้ายฝากไปยังพี่น้องประชาชนหรือว่าอวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ฟังได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
ครับผมก็ ในนามของ วุฒิสภานะครับ ขอ เรียนต่อพี่น้องประชาชนหรือ และให้คำมั่นต่อประชาชนว่า เราจะดำเนินการ ตามอำนาจหน้าที่หน้าที่และอำนาจ ที่มีอยู่ รวมทั้ง ความคิดความรู้ที่เราได้ศึกษาร่วมกัน นะครับให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ดี กินดี มีความมั่นคง ยั่งยืนนะครับซึ่ง ใน สุภาพดีที่ขึ้นปีใหม่นี้ผมก็คิดว่า ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือนะฮะ ได้ให้พี่น้องประชาชน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับ มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับมีพลังกำลังกายกำลังใจทำงานเพื่อประเทศชาติและครอบครัว ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับก็ คงมีแค่นี้ครับ
ค่ะ วันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองนะคะ ทางรายการของเราต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยค่ะ ประธานวุฒิสภานะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะท่านคะ
ครับขอบพระคุณมากนะครับยินดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเปิดประเด็นเด่นเข้มประเด็นร้อนในช่วงใกล้ชิดสวในวันนี้นะคะ ทางทีมงานรายการทันข่าววุฒิสภาของเราต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภานะคะ ที่มาให้ความรู้ในหัวข้อปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า วุฒิสภาร่วมเดินหน้าประเทศไทยนะคะ คุณผู้ชมคงจะเห็นภาพรวมการทำงานของวุฒิสภาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรนะคะ รวมไปถึงประเด็นหลักๆที่ทางวุฒิสภาได้ดำเนินการในปีที่ผ่านมา ในส่วนของการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดตามการปฏิรูปที่กำลังจะครบ ห้า ปีแรกเป็นอย่างไร แล้วก็ประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจนั่นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ รวมถึงสิ่งที่ท่านศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยได้ฝากทิ้งท้ายไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศด้วยนะคะ วันนี้ค่ะถือว่าครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณฟังนะคะ ที่ติดตามรายการของเรามาจนถึงช่วงท้ายค่ะ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดเลิฟกดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกๆความเห็นที่ส่งต่อกันเข้ามาด้วยถ้อยคำที่สุภาพในเชิงสร้างสรรค์นะคะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ วันนี้ดิฉันดีดี้อันธิยาเนติรพีศักดิ์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย